สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้ครับผม บ่าวหน่องได้มีโอกาสได้เว้ากับเสี่ยโชคครับ เสี่ยโชค หลายงวดแล้วเพิ่นบ่ได้ให้เลขบ่าวหน่องมา มื้อนี้ครับ เพิ่นให้มา เพิ่นบอกว่าลองพิจารณาเบิ่งเด้อ งวดวันที่ 16 มีนา 67 ครับผม เพิ่นให้เลขมา บ่าวหน่องก็เลยอยากเอามาบอกสู่ฟัง ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงแล้วครับ บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ได้ว่าเลขสิเข้ามาตัวใด แล้วก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ เสี่ยโชคเพิ่นฝัน เพิ่นบอกว่า โอ้ย บ่าวหน่อง ผมฝันดีแฮงเด้ เพิ่นว่า ผมฝันดีแฮง ก็เลยว่า ฝันดีแนวใดเนาะ คืออันเพิ่นโทรมานะ เพิ่นโทรมา อัน ผมฝันดีเด้ เพิ่นว่า แล้วผมก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้นำ เพิ่นว่า ก็เลยว่า ซื้อตัวใดไว้ เดี๋ยวจังเบิ่ง เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เดี๋ยวจังเบิ่ง บ่าวหน่องก็เลยว่า อันคันได้ก็อย่าหวงไว้ผู้เดียวเด้อ ว่าซั่น เอามาแบ่งนำแหน่ ว่าซั่น <laughs> เว้าหยอกๆ กันนะ เพิ่นบอกว่า เพิ่นฝันว่ามีคนมาบอกเลขเพิ่น มีคนมากระซิบบอกเลขเพิ่น เพิ่นว่าจั่งซี้ ตอนแรกก็บ่ได้คิดหยังดอก เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บ่ได้คิดหยัง เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นนอนอยู่ดีๆ นี่ล่ะ เพิ่นนอนอยู่ดี เหมือนกับมีคนมาบอกเลข เพิ่นว่า เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นก็ตั้งใจฟังอยู่ว่า ได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกัน ได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกัน ยุงยิงยุงยิงยิง พอบัดนี้ มีเสียงเสียงหนึ่งแว่วขึ้นมาบอกว่า เว้าระวังคนได้ยินเด้อ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ระวังคนได้ยินเด้อ เพิ่นว่า ที่เสียงที่เพิ่นได้ยินนะ เสี่ยโชคเพิ่นได้ยิน เพิ่นบอกว่า บัดนี้เพิ่นว่า บ่ทันแล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นตะโกนลัดเข้าไป ได้ยินหมดแล้ว หมู่เจ้าเว้าหยังกัน เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เอ้า เจ้าคือได้ยิน เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ได้ยินแล้วเนาะ มาเว้าอยู่ข้างหูนี่ เพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นก็นะ บ่าวหน่องก็เลยถาม เอา แล้วเพิ่นบอกเลขจั่งใด คือจั่งว่าเพิ่นบอกเลข เดี๋ยวเพิ่นว่าฟังก่อนติล่ะ เพิ่นว่า พอบัดนี้ พอเพิ่นอันนี้แล้วปุ๊บ เพิ่นก็บอกว่า เจ้ากำลังสิมีดวงเด้อ เพิ่นว่า สิมีดวงแนวใดน้อบัด บ่ฮู้ละ จักสิว่าเป็นดวงหยัง แต่ว่าเจ้ากำลังสิมีดวงเด้อ เพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นก็เลยกระซิบบอกเลข เพิ่นว่า เพิ่นว่าลองเบิ่ง เพิ่นว่าจั่งซี้นะ แต่ว่าคันบ่ถืกอย่าว่าข้อยเด้ เจ้าอาจสิบ่ถืกเลข แต่เจ้าอาจสิมีดวงอย่างอื่นที่เจ้าเฮ็ดไว้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ลาวก็ว่า เสี่ยโชคลาวว่าบ่มีหยังดอก เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บัดนี้เพิ่นก็เลยกระซิบบอกเลขตัวเดียว เพิ่นบอกว่า ให้พิจารณาเอา เพิ่นให้เลขมาครับ ตัวเดียว เม็ดเดียว สามตัว หางเดียว สามตัว ลาวให้มาก็คือ 292 292 ลาวก็ว่า เออ เลขนี่แปลกๆ เว้ย เพิ่นว่า 292 ว่าซั่น 292 แปลกแฮง เพิ่นก็เลยว่า มันสิเป็นจั่งใดล่ะบ่าวหน่อง เพิ่นก็ให้มาแนวนี้ บ่าวหน่องว่าบ่ฮู้แล้วว่าซั่น ก็ลองพิจารณาเอาติ เพิ่นว่า บ่าวหน่องบอกเพิ่นนะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งติ แต่ว่าเพิ่นให้มาอีหลีเด้บ่าวหน่อง ให้ชัดแฮง เว้ามาหางเดียวเลยแหม 292 แหม ผมก็เลยเห็นแต่คนอื่นเขาเว้าว่าฝันว่าคนมาบอกเลข บัดนั้นมาเกิดกับเจ้าของไปบ่เป็นคือกัน เพิ่นว่า บ่าวหน่องก็เลยว่า ก็บ่แน่เด้ ซื้อไว้ก็ได้ อาจสิออกสองตัวท้ายก็ได้ บ่าวหน่องบอกเพิ่นซี้นะ อาจสิออกสองตัวท้ายก็ได้เด้ ถึงสิบ่เป็นเลขสามตัวรางวัลที่ 1 ก็อาจสิเป็นสองตัวท้ายก็ได้ หรืออิหยังก็ได้ มันเกิดขึ้นได้เบิด บ่าวหน่องบอกเพิ่นซี้นะ เพิ่นว่า เออ ก็แม่นอยู่เว้ย เพิ่นว่า บ่าวหน่องเลยถามว่า แล้วเจ้าซื้อลอตเตอรี่ตัวใดไว้ บ่าวหน่องถามเพิ่นนะ บอกว่า เพิ่นก็ว่างวดว่าหั้นเบิดหลาย แต่ก็ยังนำอยู่ เพิ่นว่า บ่าวหน่องว่าซื้อตัวใดไว้ เพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้ออัน 69 ไว้ 69 เพิ่นซื้อ 69 ไว้ เพิ่นซื้อไว้ประมาณจักใบ เพิ่นว่า ประมาณห้าชุดมั้ง ชุดละสองใบ เพิ่นว่าจั่งซี้ 69 เพิ่นซื้อไว้ก่อนฝันเด้ แต่ว่าบัดนี้เพิ่นมาฝัน คนมาบอกเลขว่าซั่น 292 ว่าซั่น มันคือบ่ล่ะ เพิ่นว่า ก็บ่ฮู้คือกันแหล้วว่าซั่น ก็ลองซื้อติดๆ ไว้ก็ได้ ลอตเตอรี่นั่นหาไว้เบิ่ง เพื่อได้โชค บ่าวหน่องบอกเพิ่นนะ เพื่อได้โชค ก็ลองเบิ่ง อายุเสี่ยโชคครับ 47 ปีครับ 47 ปี เพิ่นเคยถืก เพิ่นเคยให้เลขถืกมานี่หลายงวดแล้วเด้ แต่ว่านานๆ เพิ่นสิมาบอกทีหนึ่ง บ่าวหน่องเอาลองดูนะครับเด้อ เลขเสี่ยโชคครับ มีคนมากระซิบบอกเลขหางเดียว 292 แล้วเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้ 10 ใบ ลงท้ายด้วย 69 เพิ่นว่างวดมันเบิดหลาย งวดนี้ก็สิซื้ออีก มันออก 97 เพิ่นว่าซี้นะ มันออก 97 แต่ว่าผมนั่นมัก 69 96 งวดหั้นมักแฮงว่าซั่น มักแฮง งวดนี้ก็สิตามคือเก่า เพิ่นว่าซี้นะ เอาลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขเสี่ยโชคครับ เพิ่นฝันว่ามีคนมากระซิบบอกเลขเพิ่น ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวง แล้วบ่าวหน่องก็เลยถามว่า เจ้าเฮ็ดอิหยังไว้อยู่บ่ เพิ่นจั่งว่าเจ้าสิโชคดี เพิ่นว่าซี้นะ ก็เลยว่า บ่ เพิ่นว่าประกาศ ประกาศขายที่ เพิ่นว่าซี้นะ ประกาศขายที่ แล้วก็ แต่ว่ามีคนติดต่อมาแล้วล่ะ เพิ่นว่า ตอนนี้ก็เหลือรอเซ็นสัญญา บ่าวหน่องก็ ห้วย มันก็โชคดีแล้ว ตอนนั้นบ่ต้องรอดอกว่าซั่น <laughs> มันก็โชคดีอยู่ตอนนั้นบ่ต้องรอ เพิ่นก็ เออ ก็ให้เพิ่นเว้าว่าก่อนว่าสินัดกันมื้อใดอิหยังประมาณซี้นะ อ้าว ก็ขอให้โชคดีสมชื่อเสี่ยโชคเด้อว่าซั่น เพิ่นก็อนุโมทนาบุญไปนำ แล้วเพิ่นก็ถามเรื่องหลวงปู่นี่ล่ะ ก็บอกว่าแม่น บ่าวหน่องก็สิเฮ็ดหลวงปู่อีก เดี๋ยวเพิ่นว่าเดี๋ยวสิอันนี้ดอก เพิ่นว่า บ่ยากดอกว่าซั่น จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ บ่าวหน่องก็พยายามหาตัวเลขมาฝากทุกคนล่ะครับผม เอาลองพิจารณาเลขเสี่ยโชคนะครับเด้อ คนกระซิบบอกเลขครับ 292 แล้วก็เลขที่เสี่ยโชคเพิ่นซื้อไว้ 10 ใบก็คือ 69 นำคือเก่า นำคือเก่า 69 ว่าซั่น จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา หลายคนก็ถามมาว่า บ่าวหน่องซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่ บ่าวหน่องสั่งไว้แล้วครับ แต่ว่าบ่าวหน่องยังบ่ทันได้ไปเอา บ่าวหน่องสั่งไว้แล้ว เพิ่นก็ว่าอย่าบอกได้ว่าซื้อตัวเก่า แม่นครับ บ่าวหน่องยังซื้อตัวเก่าอยู่ 66 66 กับ 99 ที่บ่าวหน่องก็ยังซื้อติดไว้อยู่ ยังซื้อติดไว้คือเก่า เพราะว่านำครับ บ่าวหน่องยังนำ บางงวดหั้นเบิดหลายอยู่ งวดนี้เอาใหม่ครับ ถืกบ่ถืกก็บ่เป็นหยังครับ แนวคนมันมักซื้อเนาะ คนมันมักเลข คนมันมักเลขก็ซื้อไว้คือเก่าครับผม จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการ บ่าวหน่องเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อครับเด้อ ก็ขอให้ทุกคนสุขสมหวัง บารมีหลวงปู่สรวง แม่ฮันนี่ หลวงปู่หมุน ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง ขอดลบันดาลโชคลาภให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่อง ให้ได้รับโชค ทุกๆงวด ทุกๆงวดครับ เฮ็ดอิหยังให้ประสบความสำเร็จ สาธุ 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 ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี งวดวันที่ 16 มีนา 67 สวัสดีครับ